ใครที่กำลังหารถตู้ไว้ใช้นะครับลูกค้าอันนี้ผ่อนเดือนละหมื่นเท่านั้นเองและของแต่งไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วเต็มระบบแล้วคันนี้เต็มระบบแบบเต็มทุกอย่างเลยแต่งฟงแต่งไฟแต่งเครื่องเสียงกล้องมองหลังทุกอย่างเราพาไปดูทีละจุดว่ามีแต่งอะไรมาบ้างนะแปลงหน้าให้ด้วยเออเอามาดูภายในกันก่อนนะครับผมพวงมาลัยเดิมของ Toyota นะครับผมที่ก็ทำเป็นคาร์บอนคาร์บอน เอ ยู อง เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet ยู เอส บี สองรูสายจะชาร์จอะไรอ่ะเออเนี่ยเครื่องส่งเครื่องเสียงมีครบให้แอร์ให้ วัดนู่นวัดนี่เต็มไปหมดเลยนะเห็นไหมมันใช้งานได้ทุกจุดนะครับลูกค้านี่ฝั่งนี้ก็มีวัดนู่นวัดนี่ให้ power outlet ให้โอ้โห เรียกว่าอย่างที่บอกไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับผมนะเออนะเกะก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมนะรู้สึกมันเอาไอ้เบ้านี่ออกไปนะไอ้ที่วางแก้วน้ำเห็นนะแต่ใส่เป็นพวกซับวูเฟอร์มาให้พวกแบบเครื่องทรงเครื่องเสียงเบสเนาะเออตรงนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับลูกค้านี่ที่วางของเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวเอาลงมาให้ดู นี่อ่ะเผื่อใครใช้ก็นี่วางโคมวางของได้ตรงนี้ในเบ้าก็จะมีไอ้นี่เขาเสียบมาให้พอดีล็อกเลยอะที่วางแก้วน้ำแล้วเบาะซ้ายขวาเบาะเรียกว่าทุกตำแหน่งเป็นคล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะเขาเรียกว่าผ้าออกกึ่งแนวลูกฟูกป่ะจับไปลองผิวสัมผัสดูดิมันนั่งแล้วมันหนึ่งเลยนุ่มๆนะครับลูกค้าและผ้าไอ้ผ้าอย่างเงี้ยไม่ไม่เก็บความร้อนไม่อมความร้อนแต่ก็ระวังถ้าเบาะปงเบาะเปียกก็อาจจะดูแลยากหน่อยนะไปดูหน้าตาเขาหน่อยไหมหน้าตาเขาแปลงมาอย่างสวยเลยเนี่ยคันนี้ทำเป็นทำเป็นลายคาร์บอน
Okay.
Kevlar หมดเลยสวยๆเลยกระจกมองมุมอับก็ยังเป็นคาร์บอน Kevlar ยางเบิกใหม่สี่เส้นนะครับผมนะดอกยังเต็มๆอยู่เลยได้เป็นยางปียี่สิบห้ากันทรงกันสาดได้นะครับผมซอกเดิมนะครับผมแล้วเม็ดอาร์คดูนี่นะอันนี้คือรถแต่งนะครับผมอันนี้คือรถปีสองพันสิบนะเออใช่ป่าวะไม่ใช่ปีสองพันสิบขออภัยวันนี้เป็นปีสองพันเก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้อยู่พอเดือนละหมื่นนะแล้วเขาดูเขาแต่งมายังขอบนี่ทำเป็นลายแรปมานะเป็นพลาสติกเบาะสามแถวเป็นเบาะลูกฟูกแล้วกันผมใช้คำว่าลูกฟูกน้องข้างในแต่ง VIP เต็มลำเย็บเก็บงานดีมากจอทีวีจอเบลเลอร์เลยเครื่องส่งเครื่องเสียงมีครบแอร์ลงแอร์ราวเย็นเจี๊ยบนะครับผมนะนี่วางคงวางของครับผมใช้งานได้ทุกจุดทุกบานเลยนะอันนี้ก็วางแก้วน้ำผ้าม่านรอบคันด้านข้างมีอะไรมั่งที่วางแก้วน้ำอีกนี่ก็อาจจะเป็นที่ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์ส่วนข้างหลังก็พาไปดูเอ๊บอ่ายังไงเลื่อนได้นะขึ้นลงสะดวกแทบจะยืนได้เลยว่ะเห็นไหมมันโป่งมากเลยอ่ะแล้วตรงที่นั่งอ่ะไอแถวสองเนี่ยมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะตรงข้างประตูเนี่ยไอข้างข้างกำแพงเห็นไหม ยู เอส บี สองรูวางแก้วลงแก้วน้ำเออทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแถวหลังก็มีนะแถวสามมีเหมือนกันมีทุกแถวไม่ต้องแย่งกันนะใครที่แบบว่าติดโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่มีที่ชาร์จแบตนี่แหละจบๆไม่ต้องแย่งกันแล้วลูกค้าดูนี่สติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะครับผมนี่เออสวยๆเลยประมาณนี้นะเราไปดูข้างหลังกันหน่อยนิดนึงนี่สปอยเลอร์พระเบรกตรงนี้สามปัดน้ำฝนเนี่ยนะแม่งทำคาร์บอน Kevlar หมดเลยนะข้างหลังนี่ก็ยังจุเอ่อกระเป๋าเดินทงเดินทางได้อยู่นะครับลูกค้าและดูได้มันกลัวไม่มีที่ชาร์จไฟมั้งทุกจุดเลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอย่างที่บอกนะว่าไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วจอทีวีก็ได้เครื่องเสียงก็ได้เบาะก็ใหม่เบาะ VIP อีกต่างหากเต็มลำเลยนะพอเดือนละหมื่นเดียวเองเอาเป็นว่าใครอยากดูคันจริงแต่งมาให้แล้วนะ Commuter ปี สองพันเก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมาดูกันได้เลยที่กฤษฎากู๊ดคาร์แล้วกันนะแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ